สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับใหม่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม RPG Maker นะคะ เป็นเกม aito in mung ming land นะคะ ก็ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นเกมแนวไม่รู้สิ แนวอะไรไม่รู้ แต่ช่างมันเถอะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับพี่ไอโตะนะคะ พอชื่อก็บอกอยู่เนาะ อ้าวเฮ้ย อ้าวทำไมไม่ได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อได้ละ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปครับที่แล้วนะคะ ว่าตัวเราอันนี้เป็น demo นะคะ ก็อย่างที่นัดกันไว้พรุ่งนี้เจอกันนะ เดี๋ยวต้องรีบพากหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว demo อัดได้แค่10 นาทีนะคะแล้วก็ อันนี้เราลองแล้วพวกเราเคยเล่นแล้วนะคะ ก็ตัวนี้ก็ถ้าเดินปุ๊บหาย บั๊ก อันนี้เหมือนว่าคนสร้างเขายังไม่ได้แก้นะคะ ยังไม่มาเลยแฮะ สงสัยเราจะมาก่อนเวลามากไปหน่อย ง่วงจังงีบหน่อยดีกว่าง่วงจัง เฮ้ยกี่โมงแล้วเนี่ยนาฬิกาไม่เดิน พวกเขายังไม่มาเลยไปรอเขาที่ริมถนนดีกว่า ก็ปล่อยเมาส์ไปเลย อันนี้ขอเลขนิดนึงนะคะอะไรมาเลยทำไมเรามีหูกระต่ายบนหัวล่ะ โอ๊ยดูไม่ออกด้วย เราบอกไปคราวที่แล้วกับการ cast เกมพี่ลินแล้วนะคะ กับการ cast เกมจีบพี่ลินเนาะ ก็ วิ่งได้ไหม กด shift วิ่ง รีบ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  รีบ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ตอบผิด เดี๋ยว ขอโทษ โอ้ย โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงจุดเดิมกันแล้ว เราก็เมื่อกี้ก็เผลอตอบผิดไปนะ นั่นแหละค่ะ ที่สวัสดีจ้าจะเป็นหัวหน้าของดอกไม้ทั้งหมดในป่านี้เธอเป็นดอกไม้หรือเปล่าจ๊ะ เฮ้ย เกือบตอบผิดไปแล้ว โอ้แล้วทำไมที่นี่เหรอจ๊ะ ผมเราไปตื่นมาก็ถนนก็กลายเป็นป่าซะงั้นแถมมีหูปลาบนหัว เธอคงไม่ใช่คนที่นี่ฉันว่าเธอควรไปหาองค์ราชินีแล้วไปขอแม่ปลากลับนะ เอาแล้วองค์ราชินีอยู่ไหนครับปราสาทไม่ไกลที่นี่หรอกทางและที่ใกล้ที่สุดคือถ้ำที่ฉันยืนอยู่ ถ้างั้นผมขอผ่านไปได้ไหมครับ ถ้าตอบคำถามสักสองสามข้อให้ผ่านนะ <laughs> แต่ตอบไม่ได้หรอก ดูซิคำถามคำตอบ ลายแดงอีกแล้ว เด็ดเด็ดอ้าว มืด อีอะไรคะ อะไรอย่างคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวไปตอบก่อนนี่แนวเนียนๆว่า เอ้ย ตอบแล้วค่ะ ไม่ได้หรอ แบบเนียนๆตอบแล้วไม่ได้หรอ <laughs> เฮ้ย นี่รีบนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ขอโทษ เดี๋ยว เท่าที่วิเคราะห์ก็น่าจะเท่านี้นะมั้ง เฮ้ย เร็ว รีบห่วย เฮ้ย ลืม save <laughs> ปะโถเอ้ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เนี่ยที่ตอบคำถาม ตัวที่ตอบคำถามมานี่นะคะ โอเค เป็นคำถามสุดท้ายจ้า She's coming หมายความว่าอะไร เธอกำลังมา ถูกต้องจ้าตามสัญญาฉันได้ให้ผ่านนะ ค่อนข้างรีบเลยนะคะเนี่ย เฮ้ย อะไรหัวแดงๆ เฮ้ย ตกใจหัวแดงๆข้างหลัง อันนี้นะคะ จากที่เราดูพี่ไอโตะมาเขารู้สึกว่าเขาจะอุ้มไอ้นี่ไปด้วยเนาะ ใช่ปะ หุ่นจริงๆด้วยไปด้วยใช่ไหม ได้อุ้มตุ๊กตาหิมะได้ด้วย เด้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 เอ้ยกรงขังอะไรอ่ะ ดูเหมือนจะมีอะไรอยากขยับอยู่ข้างใน นายเป็นอะไรเปล่า หนาวจังช่วยด้วย คุณมืด มันมืดมาก คุณไม่สามารถมองเห็นข้างในได้ พูดได้หรือเปล่า คนด้วย แต่เมื่อกี้ดอกไม้พูดได้แล้วนะ มาช่วยหน่อยเนาะ เดี๋ยวมาช่วยนะจ๊ะ คุณให้ได้ตุ๊กตาหิมะไป อ้าว นุกก็จะเก็บไว้เอง ขอบคุณนะ อุ่นมากเลย คุณกุญแจบ้านของคนที่ขังฉันไว้ ช่วยหากุญแจมาปล่อยฉันทีนะ ได้รับกุญแจบ้านหนึ่งดอก ไปทางนู้นเหรอ ทางนู้นนะ อ้าว ตันอีก ทางนู้นละทางเดียว วิ่ง สปีดโบ๊ทไปเลย กุญแจเปิดประตูเข้าไป ตามสเต็ปเราเล่นมาแล้ว เคยเล่นมารอบหนึ่ง รอบเดียวเท่านั้นในชีวิตนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วก็ตาย แงก อ้าว แล้วไงอะ อะไรอะ เฮ้ยเดียว เอื้อมไม่ถึงรู้แล้ว ปะโถเอ้ย ตายได้ไหม ฆ่าตัวตายเลยได้ไหม ฆ่าตัวตายเลยได้ไหม เราไม่รู้วิธีดึงอ่ะ ทำไมเราไม่รู้วิธีดึงอะอย่าดิ รู้แล้วว่าเอื้อมไม่ถึงอ่ะ จะดึงมันเอายังไงดีอ่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ก็ ยุ่งๆ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่า ต้องไปแก้ตัวเนาะ นี่เดินเข้าไปใกล้ๆ ใกล้ๆกว่านี้ และ save คำเดียวคือ save ของฉัน save เลย แล้วชีวิตจะรุ่งเรือง แล้วไงต่อคะ เฮ้ มีตัวอย่างส่องแสงอยู่แต่คุณเอื้อมไม่ถึงอ้าว ได้กุญแจกล่องสมบัติแล้ว โอเคหลังจากงงอยู่นานนะคะเราก็รู้แล้วว่าต้องทำยังไง เจอกุญแจหนึ่งดอกแล้วจ้า ไปต่อ ไปกลับ ออก เฮ้ยนายเป็นใครเข้ามาในบ้านของผมหรือว่านายจะมาที่ผมจัดเดี๋ยวจะจ้างนายแล้วก็ผม ไปนั่งที่โต๊ะก่อน นิวคุงผมและคุณนิวคุงนะเรียกผมว่านิวคุงก็ได้ยินดีรู้จักอ๋อพี่นิวคุงลืมบอกไปปาร์ตี้ของผมนะเหมือนเกมมากกว่างั้นพวกเราเริ่มปาร์ตี้กันเลยนะเหอะ เฮ้ยทำไมเป็นเงี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยทำไมสีเมียอย่าเพิ่งกลัวไปสิครับอย่างน้อยก็ฟังกติกากันก่อนถ้าชนะทุกเกมผมจะปล่อยคุณไปถ้าแพ้โดนลงโทษง่ายดีใช่ไหมล่ะงั้นเรามาเจอกับกินคุกกี้เลยดีกว่ากินคุกกี้ตรงหน้าคุณสิ ค่ะซ่อนอยู่ที่จานคุกกี้ ฮะ ต้องกินชิ้นไหนก่อนไปหลัง หนึ่งเมื่อกี้เห็นอ้าวผิด เลี้ยวกล่อง เราควรจะ save ก่อนเล่นเกมนี้จริงๆด้วย ควรจะ save ก่อนเล่นเกมนี้จริงๆดีนะ save ไว้แล้ว โอเคต่อกันเลย
ก็เห็นน้ำเต้าหู้บอก
เดี๋ยวฮึบ ชึบ ชึบ
ไม่ อุตส่าห์จะเอาเสื้อให้ลอง
มีอย่างสองแสงแต่เอื้อมไม่ถึงโอเคได้ละ แจกกล่องสมบัติ
ให้ปีใหม่
เจอกุญแจหนึ่งดอกรีบๆออกไป ออกไป เดี๋ยว save ก่อนได้ไหมไม่ทันเหรอ เรารู้หมดแล้วเดี๋ยวก่อนได้ไหมบรรยากาศไม่ไปเปลี่ยนใจเท่าไหร่เลย รู้แล้ว1 2 3 3ปะ เฮ้ยเดี๋ยวกด ผิดโอ้ย โอเคนะคะเมื่อกี้เราก็แอบไปเล่นมาเพราะว่าเกมนั้นทำให้เราหัวร้อนมากนะคะก็ อีกอย่างมันเหลือแค่8 นาทีเราก็เลย รีบไปหน่อยนะคะก็เดี๋ยวไปเริ่มเดี๋ยวไปไอ้นี่ดีกว่าแล้วได้กุญแจแล้วช่วยด้วยเป็นไงบ้างฉันไม่ช่วยนายแล้วนะไม่เป็นไรคุณให้ตุ๊กตาผีมาผมมาช่วยผมอบได้ดีมากเลยนายก็ดีแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะไขกุญแจให้นะเมื่อกี้ฉันเจอเจ้าของบ้านด้วยล่ะคุณไม่เป็นไรนะเจ้าของบ้านบอกนายทำผิดไว้แล้วเอานายมาขังไม่จริงนะคุณลังเลช่วยคนออกมาเชื่อใจแล้วปล่อยเขาออกมาขอบคุณนะเคอร์บี้ขอบคุณที่ช่วยจริงๆผมชื่อเคอร์บี้ <gasps> เคอร์บี้จะแดกผมไหมเนี่ย <laughs> คือผมลงทางมาน่ะผมหิวมากแล้วบังเอิญไปเจอบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านชวนให้มากินข้าวแล้วบังคับให้เล่นเกมแปลกๆพอผมแพ้ก็จับผมมาขังแบบนี้แหละเข้าใจนายแล้วล่ะ คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอเหมือนกันเป็นภาษาขององค์ราชินีผมแล้วมาอยู่ที่ไหนโอกาสของคุณผมจะพาไปด้วยกัน เฟอร์บี้พองตู้เฮ้ยเคอร์แฮ่ตอนนี้ได้เคอร์บี้มาแล้วนะคะเดี๋ยว ก็ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยว save แป๊บ <laughs> save แป๊บ โอเค เดี๋ยว part นี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าเนาะ พอนี้ก็บ๊ายบายนะคะ